สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ แนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้ แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีเมถุนนะคะ เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การทำนายของแนนนะคะ เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็คำแนะนำนะจ๊ะ การทำนายของแนนนะคะ เป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะจ๊ะ ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูซิว่านะคะ สถานการณ์นะคะของชาวราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยจ้า มาดูซิว่า สถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ The Star Ace of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles เก้าเหรียญนะคะ Queen of Cups นะคะ Ace of Wands นะคะ Page of Swords นะคะ Justice นะคะ เจ็ดไม้นะคะ สิบไม้นะคะ The Hierophant นะคะ Queen of Wands นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้คุณน่ะ จะ มีชื่อเสียงนะคะ ในสังคมที่คุณอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีผลงานเข้าตาก็ได้นะคะ คุณจะมีแบบว่าความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จทางด้านการงาน แล้วก็ส่งผลให้การเงินเนี่ยคุณดีด้วยนะคะ หรือว่างานและเงินของคุณเนี่ยมันแบบไปในจุดที่ ดีมากขึ้น หรือว่าเข้าไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ทำให้คุณเนี่ยก็เลยนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน การงานก็มีความมั่นคงประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่างานจะหนักก็ตาม แต่คุณก็ ทำออกมาได้ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ ทำให้ คุณเนี่ยมีชื่อเสียงในสังคมที่คุณอยู่ หรือว่าในองค์กรที่คุณอยู่ หรือว่าในสถานที่รอบข้างรอบตัวคุณเนี่ย เขารู้จักตัวคุณมากขึ้นนะคะ คุณนะเป็นที่รักของคนที่มองเข้ามา หรือว่าเป็นที่หมายปอง ต่อคนอื่นๆนะคะ เพราะด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ ใครๆก็อยากจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาปรึกษาในเรื่องต่างๆ หรือว่าเข้ามาเชิงชู้สาวก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ หรือว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ชอบความยุติธรรม ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาเอาเปรียบหรือว่ารังแกคุณก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือว่าชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นผลดีนะคะ ทำให้สิ่งที่ คุณนับถือหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ในตัวคุณเนี่ย ท่านได้ช่วยเหลือคุณนะคะ สนับสนุนคุณทุกๆเรื่องนะคะ Queen of Wands นะคะ มาบอกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบ ทำให้คุณเนี่ยได้แบบ เพิ่มตำแหน่งมากขึ้น ก็ อาจจะเรื่องของงานก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องผลงานที่คุณทำมาก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะ ทำให้คนอื่นเนี่ย หรือว่าผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ยได้เห็นผลงานที่คุณทำ เขาก็เลยให้ คุณเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้คุณจะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ทางด้านการเงินการงานนะคะ หรือว่าในเรื่องต่างๆนะคะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอุปสรรคสักเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูซิว่านะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ ห้าดาบนะคะ สามเหรียญนะคะ Eight of Swords นะคะ การงานของคุณนะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ มุมานะพยายามนะ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นแล้วก็มุมานะพยายามอดทนนั่นแหละ ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการงานนะ ทำอะไรก็มีผลงานมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีคนเห็นผลงานคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีคนเนี่ยมาเสนอ เงินเดือนให้คุณหรือว่ามาซื้อตัวคุณไปทำงานที่อื่นก็ได้นะ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นผลงานคุณหรือว่าอาจจะเห็นฝีมือคุณในการทำงานนะ เขาก็เลย จะมาซื้อตัวคุณไปทำงานนะคะ ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณเลือกดีๆแล้วกันนะคะ ว่าคุณทำที่เดิมดียังไง คุณทำที่ใหม่จะเป็นยังไงนะคะ ก็ให้คุณตัดสินใจดีๆนะคะ การงานในเดือนมิถุนายนเดือนนี้นะถือว่าดีนะคะ ก็ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ แล้วก็ตามที่คุณเนี่ย อดทนนะคะ มุมานะพยายามต่อสู้มาก่อนหน้านั้นนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ มาดูซิว่าการเงินนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ มาดูกันเลยค่ะ ห้าเหรียญนะคะ สองเหรียญนะคะ สองถ้วยนะคะ เอาล่ะ ขยายอีกใบหนึ่งนะจ๊ะ The River นะคะ การเงินของคุณเนี่ย ถือว่าเดือนนี้ balance เงินได้ดีมาก หมุนเงินได้คล่องนะคะ เพราะด้วยความที่ คุณอาจจะมีคนรักนะคะ อุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงินนะคะ ทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ติดขัดเลยนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากคนรักคุณได้นะคะ พอขึ้นสองถ้วยแล้วก็ The Lover เขาจะคอย support คุณเลยนะ คุณจะไม่มีทางแบบว่าลำบากในเรื่องของการเงินแน่นอนนะจ๊ะ คุณสามารถเอ่ยปากหรือว่าขอความช่วยเหลือจากเขาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ก็คือคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวแนนจะดูคนโสดก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ชาวราศีเมถุน สองดาบ Knight of Swords นะคะ สิบ ถ้วยนะคะ คนโสดนะคะ ระวังคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนที่มีเจ้าของเนี่ย เขาจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะ คนนี้ค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างอยากได้อะไรเนี่ยคือต้องได้นะ คือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังด้วยนะคะว่า สิ่งที่ เข้ามาน่ะคนที่เข้ามาน่ะเป็นคนโสดจริงหรือว่าเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วให้คุณสแกนดีๆนะคะมันจะมีคนนึงนะคะที่เป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเขารักคุณมากนะคะเหมือนคล้ายๆว่า เขาจะไม่ยอมนะเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มาคอมมิตเมนต์กับคุณหรือว่ามาสานความสัมพันธ์กับคุณเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูดีๆนะคะว่า คุณควรที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาไหมเพราะว่าถ้าหากคุณสานความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของมีแฟนอยู่แล้วมันจะสร้างปัญหากับคุณแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็หลีกเลี่ยงแล้วก็หาวิธีที่จะจัดการกับปัญหานี้ให้ได้นะจ๊ะโอเคนะคะ มาดูซิว่านะคะในเรื่องของคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ เก้าถ้วยนะคะ แปดไม้นะคะหรือว่าแปดคทา The Devil นะคะ คนมีคู่นะคะให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของความมีเสน่ห์ของคุณก็ได้นะคะหรือว่า ความเจ้าชู้ของคุณก็ได้นะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหากับคนรักคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ วางตัวดีๆนะคะแล้วก็พยายามใช้สติให้มากๆนะคะอย่าใช้กิเลสในการนำทางนะคะเพราะว่าถ้าหากคุณใช้กิเลสในตัวคุณนำทางเนี่ยคุณก็อาจจะพลาดพลั้งได้เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติให้มากๆถ้าหากคุณมีคนรักหรือว่ามีคู่ครองอยู่แล้วก็ให้คุณเนี่ย รักเขาแล้วก็รักษาศีลข้อสามด้วยนะคะอย่าหาเรื่องเข้าตัวเองหรือว่าอย่าหาเรื่องเข้ามาปั่นป่วนในคู่ของคุณนะมันจะทำให้พวกคุณไม่มีความสุขนะจ๊ะ โอเคนะคะมาดูนะคะในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ชาวราศีเมถุนซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ สิบไม้นะคะขึ้นมาสิบไม้เหมือนกันเลยนะจ๊ะ Queen of Wands โอ้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะสองสำรับ Knight of Wands นะคะสุขภาพของคุณน่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหนักแบบพักผ่อนไม่เพียงพอ นะคะทำให้คุณเนี่ยอาจจะ ร่างกายอ่อนเพลียหรือว่าร่างกายแบบ เหนื่อยได้นะคะก็วิธีแก้ก็คือว่าออกกำลังกายเยอะๆนะคะแล้วก็พักผ่อนให้มากๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็หาซื้อวิตามินเนี่ย มาเสริมกำลังให้คุณเนี่ยมีความแบบสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบว่า มีอะไรที่แบบแอคทีฟอยู่เรื่อยๆนะคะมันจะไม่อ่อนเพลียนะจ๊ะก็ให้คุณดูแลสุขภาพดีๆนะคะอย่าทำงานหนักมากหรือว่าหักโหมเกินไป มันจะทำให้คุณเนี่ยร่างกายทรุดได้นะคะก็ดูแลตัวเองด้วยถึงแม้ว่างานเราจะเยอะก็ตามแต่เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะมาดูซิว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะคะชาวราศีเมถุนนะจ๊ะ มาดูกันเลยค่ะ King of Swords นะคะ The Tower นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เอาละเดี๋ยวแนนมาขยายอีกใบหนึ่งนะคะ แปดดาบนะคะ ไพ่แนะนำนะคะบอกว่าให้คุณเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของ คนเข้ามานะคะมันจะมีสองประเภทคือคนโสดจริงๆกับคนที่มีเจ้าของนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะหรือว่าคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะหรือว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็ตามนะคุณก็ไปยุ่งกับคนที่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะผิดศีลข้อสามได้แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกับ คนรักของคุณหรือว่า กับคนที่เขามีเจ้าของอ่ะเออมันจะทำให้แบบว่าพังได้เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยรักษาศีลข้อสามมีสติมากๆนะคะพยายามตัดกิเลสในตัวคุณเนี่ยให้มันลดลงมากกว่านี้นะคะ ให้แบบว่า ไปแบบว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมบ่อยๆหรือว่านั่งสมาธิอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าในเนื้อแท้ของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่จิตใจดีหรือว่าจิตใจบุญอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีกิเลสในเรื่องของ ความรักหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้คนอื่นเข้ามาบางทีบางครั้งคนเรามันก็เลยแบบ สติแบบเตลิดได้เพราะฉะนั้นคุณก็ดึงสติกลับมาให้ดีๆนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะโอเคนะคะจบแล้วนะคะสำหรับการทำนายนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะคะและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยจ้ะไปแล้วจ้าคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย